ทุกคนคะตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ริมทะเล
ใช่ครับทะเลบางขุนเทียน
แถว ทะเลบางขุนเทียนเนาะใกล้กรุงเทพมหานครบรรยากาศดีมากตอนนี้เรายืนอยู่บนสะพานสีแดง สะพานสีแดง
ข้างหลังก็จะเป็นศาลไม่ใช่ศาลเรียกว่าเจ้าศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่กวนอิม
ศาลเจ้าแม่กวนอิมอยู่ด้านหลังเราเดินผ่านมาแล้ว
สังเกตว่าขับรถมาเส้น หมู่บ้านประมงมันจะมี ศาลเจ้าแม่กวนอิมนะเข้ามาเลยครับเข้ามาข้างใน
หมู่บ้านหมอมุ่งวะ
ที่จริงแหละแตะกอนนั้นเป็นร้านอาหารพี่น้องเป็นร้านอาหารอาหาร
เออ
อาหารทะเลนี่แหละแต่ช่วงโควิดแล้วได้ปิดตัวอันนี้
เออ
ในรอบ3 ปีที่มา
3 ปีแล้วนะ
แม่มันห่างกัน
เออนั่นแหละ ใช่
ก็ปิดตัวไปแล้วเนี่ย
ไปดูบรรยากาศตรงฝั่งนู้นนะคะสะพานสีแดงสุดลูกหูลูกตานะเดินไปทางนู้น ไกลๆเลยอ่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นทะเล
แต่ก่อนตอนนี้เป็นแผ่นดินนะแม่ดูวัดอะ
บางขุนเทียนนะคะไปทางนู้นนะเออนั่นแหละ ใกล้ๆนู่นนะเห็นวัดบ่ว่ามันอยู่ในน้ำทะเลเลย
แตะกอน มันมีแผ่นดินนะตอนนั้นน่ะ
อยู่นะเออ
เออแต่ซ้อมาเยอะมากเลย
เนาะ ถ่ายเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดู สะพานยาวๆไปจนถึงตรงนู้นเลยนะเดี๋ยวไปดูกัน ทุกคนตอนนี้พี่อยู่ที่สะพานสีแดง มุมทางด้านนู้นเป็นมุมที่ มุมสุดจะพูดภาษาไทยทำไมก่อน นะคะแล้วก็ไปไกลๆฝั่งนู้น ไกลๆฝั่งคุณโอ้ยแดด แดดอะ สุดลูกหูลูกตาเลยนะคะฝั่งนู้นนะนี่ก็จะเป็นทะเลเห็นไหมเห็นทะเลบางขุนเทียน โอ้ยสวยมากบรรยากาศดีมากอะ เดี๋ยวพาเดินดูนิดนึงนะ แต่ว่า <laughs> เราจะเดินไม่ถึงนะว่ามันไกลมากนะคะฝั่งนู้นไกลสุดๆเลยอ่ะ เออนั่นแหละ นี่นะคะ ไป นู่นจะเป็นสะพานสีแดงๆไกลสุดลูกหูลูกตาไปฝั่งนู้นเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะซูมให้ดู ซูมก็จะเป็นลักษณะนี้นะ ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นทะเลบางขุนเทียน บางขุนเทียนชายทะเล นี่ที่เราเดินมาเมื่อกี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะเป็นโขด ปึ๊บแล้วก็ไปฝั่งนู้น เนี่ยค่ะ โห บรรยากาศโคตรดีอ่ะ ดีเลิศ ตอนนี้แดดร่มลมตกแล้วค่ะ เมื่อกี้เราก็มานั่งทานอาหารกันอยู่ที่ร้านนี้นะคะ ชื่อร้านว่าครัวมัจฉานุ ร้านครัวมัจฉานุนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงโน้นเนาะเป็นทางเข้าด้วยแล้วก็มานะคะ สรุปจะเว้าไทยหรือสิเว้าลาว ก็ตอนนี้แดดร่มลมตก ลมเย็นสบายมากๆเลย <laughs> สรุปกูสิเว้าไทยกูสิเว้าลาวอะ เออ ทั้งไทยทั้งลาวล่ะไป ทั้งไทยทั้งลาว นี่แบบ MV มากๆนะ มิวสิกวิดีโอ MV สุดๆ วิวดีดี ร่มเย็นสวยๆ
เอา ถ้าเกิดมีอีหลีเนี่ยโผล่ขึ้นมาตัวนี้โดนแพบ
ธนพล คนมีบุญเท่านั้นถึงจะเห็น UFO
บ่มีบุญบ่ได้เห็น
บ่ บ่มีบุญเธอสิบ่ได้เห็น ไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บาย สะพานแดง ไปละเด้อ <laughs> บาย